สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแป้งอีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องโวหารในการเขียนค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วก็ไปเรียนกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ตรงตามตัวชี้วัดตอน หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับสอง อธิบายความหมายของคำประโยคและข้อความที่เป็นโวหาร โวหารคืออะไร โวหารหมายถึงชั้นเชิงหรือสำนวนแต่งหนังสือ การใช้โวหารก็คือการแสดงข้อความในทำนองต่างๆ เพื่อให้ข้อความนั้นได้เนื้อความหรือใจความดีมีความหมายชัดเจน โวหารการเขียนที่ครูแป้งจะมาสอนในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วย ห้า หัวข้อด้วยกันค่ะ ได้แก่ บรรยายโวหาร พรรณนาโวหาร อุปมาโวหาร เทศนาโวหาร และสาธกโวหารค่ะ พรรณนาโวหารก็คือการเรียบเรียงข้อความโดยให้รายละเอียดเกี่ยวกับบุคคลสิ่งของธรรมชาติสภาพแวดล้อมตลอดจนความรู้สึกต่างๆของผู้เขียนโดยเน้นให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์ความรู้สึกร่วมกับผู้เขียนนะคะ ตัวอย่างของพรรณนาโวหารค่ะ สมใจเป็นสาวงามที่มีลำแขนขาวผ่องทั้งคมเรียวและอ่อนหยัด ผิวขาวละเอียดเช่นเดียวกับแขนประกอบด้วยหลังมืออวบนูน นิ้วเล็บเรียวหลังเล็บมีสีดังกลีบดอกบัวแรกแย้ม บรรยายโวหารนะคะ ก็คือการเขียนอธิบายหรือบรรยายเหตุการณ์ที่เป็นข้อเท็จจริงตามลำดับเหตุการณ์ เป็นการเขียนแบบตรงไปตรงมาค่ะ ตัวอย่างนะคะ ช้างยกขาหน้าให้ควานเหยียบขึ้นนั่งบนคอ ตัวมันสูงใหญ่ใบหูไหวพเยิบ หญิงบนเรือนลงบันไดมาข้างล่าง เธอชูแขนยื่นผ้าขาวม้าและผ้าห่อใบตองขึ้นมาให้เขา อุปมาโวหารก็คือการเขียนเป็นสำนวนเปรียบเทียบสิ่งที่มีความคล้ายคลึงกันเพื่อให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตัวอย่างนะคะ อันว่าแก้วกระจกรวมอยู่กับสุวรรณย่อมได้แสงจับเป็นเหลื่อม คล้ายคล้ายมรกตผู้ที่โง่เขลาแม้ได้อยู่ใกล้นักปราชญ์ก็อาจเห็นคนฉ ฉลาดได้ฉันเดียวกัน ภาษาของเขาจะค่อนข้างที่จะสละสลวยนะคะ ต่อมาค่ะ เทศนาโวหารก็คือการเขียนอธิบายชี้แจงให้ผู้อ่านเข้าใจ ชี้ให้เห็นประโยชน์หรือโทษของเรื่องที่กล่าวถึง เป็นการชักจูงให้ผู้อื่นคล้อยตาม เห็นด้วยหรือเพื่อแนะนำสั่งสอน ตัวอย่างนะคะ การทำความดีนั้นเมื่อทำแล้วก็แล้วกัน อย่าได้นำมาคิดถึงบ่อย ราวกับว่าการทำความดีนั้นช่างยิ่งใหญ่นัก ใครก็ทำไม่ได้เหมือนเรา ถ้าคิดเช่นนั้นความดีนั้นก็จะเหลือเพียงครึ่งเดียว แต่ถ้าทำแล้วก็ไม่นำมาใส่อีก คิดแต่จะทำอะไรต่อไปอีกจึงจะดี จะเป็นความดีที่มีความสมบูรณ์ สุดท้ายค่ะ สาธกโวหารก็คือการหยิบตัวอย่างมาอ้างอิงประกอบการอธิบายเพื่อสนับสนุนข้อความที่เขียนไว้ให้ผู้อ่านเข้าใจและเกิดความเชื่อถือ ตัวอย่างนะคะ อำนาจความสัตย์เป็นอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่เพียงแต่จับหัวใจคน แม้แต่สัตว์ก็ยังมีความรู้สึกในความสัตย์ซื่อ เมื่อกวนอูตายแล้วม้าของกวนอูก็ไม่ยอมกินหญ้ากินน้ำ และตายตามเจ้าของไปในไม่ช้า ไม่ยอมให้หลังของมันสัมผัสกับผู้อื่นนอกจากนายของมัน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน โวหารในการเขียน ห้า หัวข้อนี้ยากไหมเอ่ย ไม่ยากนะคะ ท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกเรื่องนี้ ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันนะคะ ไปเริ่มทำแบบฝึกกันเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สู้ๆ